Hunter ZR Hunter ZR นะ Hunter ZR สีขาวมุกครับฝากไปด้วยครับ มาไหมเนี่ย ลองดูช่องนี้สิ นี่ไงนี่ไงกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วกัดดีจริงๆเลย โอ้ป่า ไม้เดียวกัดเลยครับ เคาะ น่าจะกองอยู่แถวนี้ป่า อยู่ตามพวกแหนพวกอะไรเงี้ยครับ Hunter ZR สีขาวมุกครับฝากไปด้วยครับ กับผมนกขุนสายยืดคนหลังการครับ Hunter ZR เจ้าไม้เดียวรู้เรื่อง นี่ไง นี่ไง มาละอีกหนึ่ง กัดจุ๊บเบาๆครับ ลองเปลี่ยนครับใช้เป็นสีขาวมุกนะครับ กัดจุ๊บเบาๆนี่ครับ Hunter ZR นะเคาะตามป่าแหนตามอะไรก็ยังมี <coughs> แต้มอยู่นะครับ ZR ปากรอได้เลยสีขาวมุกนะครับอันนี้ ลม กัดแล้ว เนี่ยนะมันกัดกูอะ กัดแล้วครับ Hunter ZR นะครับ เล็กๆก็ไม่รอดนะครับ วัดฟิตเดี๋ยวนะทะลุไปเลยตัวเบ็ดคมๆตัวเบ็ดไทเทนะครับฝากไปเลยครับ Hunter ZR อ่ะ เดือลุยน้ำตีอีกแล้ววันนี้